มาเดี๋ยวพามาดู นักร้องครับที่โดนต่อยนะครับ น้องเลโก้ นักร้องนำวงมิวสิกบอยดูว่าเจ็บตรงไหน
สลบเลยไหม
ไม่
โดนเต็มๆครับ
ยืนได้ไม่ลงไม่ร่วง
เซไหม
มีรอยช้ำให้ผมดู
เซ มันน่าจะไม่ค่อยช้ำมากครับพี่แต่มันเป็นก้อน
โอ้ เห็นจำ
เหมือนโดนแบบเหมือนโดนมวยต่อยอย่างนั้นวะมันแบบวิ่งไปเลยไหม
อืม ไม่วิ่งนะพี่ตอนนั้นผมกำลังมึน เอ็นเฮลูกค้าลูกค้าให้ทิปก็กำลังสวัสดี หันไม่ทันได้หันเลยครับเขาก็ พุ่งเข้ามา ไม่ทันตั้งตัวเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
อืม
เขามาต่อยเรา
ครับ
หลังจากนั้นน่ะ <laughs> เขาก็บอกว่า ลูกกูหายลูกกูหายลูกกูหาย
เออ
ลูกกูหายก็งงหมดเลยว่า คืออะไร
เออ
คืออะไรลูกหายอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็กาดก็เข้ามารวบ
เออ
ทุกอย่างก็ อยู่ในการปกติแล้วก็ ให้เขากลับ
อืมครับ
แล้วเราก็ไปเคลียร์กันวันต่อมาครับผมเขาก็โทรมาติดต่อมาโทรมาตั้งแต่เช้าแล้วครับเพราะพอดีผมวางก่อนตอนเช้า
ครับ อืม อืม อืม
ก็เลยตื่นสายหน่อย
อืม
ตื่นบ่าย
อืม
โทรมาเขาขอโทษขอโทษเขาก็ยอมรับทุกอย่างเลย
อืม
เขาไม่ปฏิเสธข้อกล่าวหาใดทั้งสิ้น
อืม
ผมเป็นคนที่บอกว่าโอเค ง่ายๆครับ
เออ
ก็เลยแบบโอเคจบก็ได้แล้วเขาขอโทษอย่างเดียวเลย
ครับ
ครับผม
เขาบอกไหมว่าเหตุผลที่เขาลงมือไปเพราะอะไร
เหตุผลที่เขาลงมือไปแหละครับ
เออ
เขาไม่ได้บอกนะครับแต่เพียงเขาบอกว่าเขากินเหล้าไปเยอะมากเขาบอกว่ากินไป5-6
เออ
ขวดเลยแล้วก็เครียดมีปัญหาที่บ้าน
เออ เออ
แล้วก็ลูกหายอะไรด้วย
เออ ครับ
ไม่ทำงานด้วยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบ
อืม
เออ ไม่อยากจะไปเอาเรื่องเอาความ
ครับ
ครับผม